กั้งแก้วอ่างศิลาชลบุรีครับ สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างศิลานะครับ เอ่อ บางแสนนะครับชลบุรีนะนี่ครับ โอ้โหผมมาเจอตลาดเย็นนะฮะ ตลาดเย็นตลาดเช้าตลาดกลางวันเขาบอกมีตลอดนะที่นี่เป็น ตลาดอาหารทะเลซีฟู้ดของ บางแสนนะฮะหรือว่า ชลบุรีหรือว่าอ่างศิลานี่ครับก็จะมี
เครื่องเลยค่ะแวะดูกันค่ะ
จะมีอาหารทะเลสดๆแบบนี้นะครับ
หอยหวานแมงกะพรุนแถมเครื่องเลยนะจ๊ะสดๆใหม่ๆเลย
อ๋อ ร้านนี้ขายหอยหวานแมงกะพรุนนะฮะ
ดูได้เลยค่ะพี่เลือกได้เลยหอยสดๆเลยจ้า
มาดูกันนะครับ โอ้ มันเป็นหอยนางรมนะฮะไอ้น้ำใสๆนี่คือน้ำ
น้ำใสๆเลยจ้า สดปิ้งเลย
ไม่ใช่ครับคือน้ำทะเลน้ำจืด
น้ำเปล่าค่ะน้ำ
เป็นน้ำจืดน้ำเปล่านะฮะโอ้ไม่ใช่น้ำทะเลนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหอยเอ่ออยู่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นหอยที่เพิ่งจะแกะนะฮะแล้วก็สดๆนะครับ ก็สนนราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับถุงใหญ่นะฮะ แปดสิบบาท
ลดราคาแล้วจ้าเย็นจ้า
แปดสิบบาทอ๋อช่วงเย็นอาจจะลดราคาลงมาได้นะฮะถุงละห้าสิบบาทก็มีนะครับตัวนี้เนี่ยคือสมมติว่าซื้อถุงนี้ปุ๊บเราต้องซื้อเครื่องต่างหากใช่ไหมครับ
มีให้ชุดเล็กค่ะ
อ๋อมีให้ชุดเล็กนะฮะแต่
จะมีชุดเล็กแถมชุดหนึ่งค่ะ
มีชุดเล็กแถมชุดหนึ่งแต่ว่าถ้าต้องการ ชุดใหญ่
อาการเพิ่มจะมีถุงยี่สิบบาท
อ๋อถ้าเกิดต้องการเพิ่มเพิ่มได้ครับคือยี่สิบบาทแบบนี้นะฮะ
จ้า
แล้วก็ห้าสิบบาทชุดใหญ่นะอันนี้เป็นกระเทียมหรือหอม
หอมเจียวค่ะหอมแดงค่ะ
หอมเจียวนะเป็นหอมเจียวนะโอ้โหน่าทานมากครับ
มีห้าสิบมียี่สิบค่ะ
อือหือ น้ำลายหกเลยครับนี่ครับ
แมงกะพรุนหอยหวานด้วย
แมงกะพรุนหอยหวานมีด้วยนะฮะ
จ้า
อันไหนเป็นแมงกะพรุน
อันนี้แมงกะพรุนค่ะ
อ๋อนี่แมงกะพรุนนะครับ
ค่ะ
แมงกะพรุนอันนี้คือหอยหวาน
ค่ะ
เฮ้ยหอยหวานคือ
แกะแล้วค่ะต้มสดๆแล้วมาแกะแต่ตัวออกมาเลยค่ะ
อ๋อแบบหอยแดงๆนั้น
จ้าแต่อันนี้มันตัวสดเลยจ้ะต้มสดเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้เขาแกะมาแล้วนะเป็นหอยหวานนะ
จ้ามี จ้าอันนั้น
เขาจะยำให้เหรอครับหรือไง
มีน้ำจิ้มแถมให้เหมือนกันค่ะ
อ๋อมีน้ำจิ้ม อ๋อเหมือนเหมือนกับพวกนี้
ค่ะ
อ๋อเป็นหอยหวานนะ
จ้า
ปกติมันโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ฮะ
ปกติเห็นก็เขียนว่าโลละร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าแกะแล้วโลเท่าไหร่
จ้า ห้าร้อยค่ะ
อ๋อกลายเป็นห้าร้อยนะฮะ
จะมีลดราคาอยู่จ้าแต่ราคาขายห้าร้อยค่ะ
เพราะว่า แต่ว่าถ้าโลนึงได้เยอะนะ
จ้าโลนึงก็ได้เยอะจ้ะ
สมมติหมดนี้ประมาณโลนึง
อันนี้ประมาณสองจ้ะจะจะไม่ถึงค่ะจะอ่อนนิดนึงค่ะประมาณโลแปดนะคะ
สองโล สองโล อ๋ออาจจะไม่ถึงอาจจะโลกว่านะฮะก็ประมาณประมาณเจ็ดร้อยได้มั้ยประมาณนี้ผมกะนะฮะ โอ้นี่ครับนี่คือความสดนะของทะเลของชลบุรีนะหรือว่า
ก่อนค่ะ
อ่าวอุดมนะบางแสนนะครับ ก็โดยปกติก็หอย นางรมนี่จะทานคู่กับ กระถินนะฮะผักกระถินแล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆนะ ให้ได้กินกันนะครับก็น่าจะเป็นหลายพื้นที่นะครับก็คือกินกันแบบนี้นะฮะโดยเฉพาะคนทะเลนะครับคนที่ชอบอาหาร seafood นะเขาก็กินกันแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวผมไปดูอีกร้านข้างในนะก็ขอบคุณที่ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นหอยนางรม seafood นะฮะอ่างศิลานะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับอ่างศิลาครับ สุดยอดอาหารทะเลนะมาดูกันครับ
ย่างไหมจ้าดูก่อนได้นะจ๊ะ
ที่นี่อ่างศิลาขึ้นชื่อของ ครกหินนะฮะครกหินแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะฮะ แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีพวกอาหารทะเล seafood นะฮะสดๆนะฮะ ไอ้ที่ผมเห็นนี่คือกุ้งนะฮะโอ้โหเป็นกุ้ง น่าจะเป็นกุ้งก้ามกรามนะฮะ นี่ครับ ยังเป็นกุ้งเป็นๆนะฮะนี่ครับ โอ้ยังดิ้นได้เลยครับ เนี่ยน่าจะเป็นกุ้งกำกำอุ้ยหนีบได้นะครับโอ้หนีบนะฮะ หนีบได้ครับ อันนี้กุ้งน้ำจืดป่ะครับ อ๋อเป็นกุ้งน้ำจืดกุ้งแม่น้ำนะฮะนะครับทางโน้นเป็นกุ้งทะเลนะด้านโน้นครับกุ้งทะเลนะ นี่ครับ โลละสองร้อยโอ้ โลละสองร้อยหกสิบบาทนะฮะ เยอะเลยครับ หนูครับดินดินตกมาโน่นก็มีครับนี่ครับ ก็วางกันขายกันตรงนี้เลยนะฮะ โอ้ยไอ้เหลืองๆนี่คือไข่มันนะครับไข่นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ไข่นะครับ เหลืองๆนี่ไข่นะครับ ไข่นี่กินได้นะครับ นี่ครับไข่มันครับ ก็สดนะตัวเป็นๆเลยครับเนี่ย ส่วนนี้เป็นกุ้งทะเลนะครับ ก็จะให้ดูเป็นคลิปต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะครับนี่ครับโอ้ด้านนี้มีอะไรเอ่ยนะครับ ผมเห็นอย่างหนึ่งคือกั้งนะฮะกั้งแล้วก็ไข่แมงดานะครับ โอ้ไข่แมงดานะครับ ไข่แมงดานะครับนี่ครับ ราคาหนึ่งร้อยกับร้อยยี่สิบบาทเป็นไข่ล้วนๆเลยนะฮะก็จะมีเครื่องยำให้ด้วยนะครับแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่ถึงใจก็ซื้อ เอ่อเครื่องเครื่องเติมได้นะฮะถุงยี่สิบ บาทห้าสิบบาทนะนี่ครับ แล้วก็ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมมาเจอกั้งนะฮะ กั้ง กั้งตั๊กแตนนะครับเป็นไซส์ขนาดเล็กนะ เนี่ย อันนี้เขาจะขาย เขาขายเป็นถาดใช่ไหม ถาดละร้อย ถาดละ อ๋อถาดหนึ่งนี่คือหนึ่งกิโลนะครับ ไม่ใช่ก็คือสรุปว่าโลละร้อยแล้วกันนะฮะ นะ เนี่ย โอ้เขาเรียกว่ากั้งตั๊กแตน กั้งตั๊กแตนใช่ไหม กั้งเขียว กั้งเขียวคนชลบุรีเรียกกั้งเขียวนะจริงๆแล้วมันก็คือกั้งกั้งตั๊กแตนนะ นี่ครับ โอ้อันนี้ไซส์เล็กสุดนะ
มีแต่ไส้แบบนี้แหละ ใหญ่กว่านี้ก็ไม่มีหรอก
อ๋ออ๋อมันเป็นกั้งขนาดเล็กใช่ไหม อ๋อมันเป็นกั้ง เออเดี๋ยวนะจริงๆแล้วเนี่ยกั้งเนี่ยตัวมันใหญ่กว่านี้ก็มีนะตัวเราเป็นโลก็มีนะ
นั่นแหละกั้งกระดาน
อ๋อนะไม่ใช่กั้งกระดานกั้งกระดานอีกอย่างหนึ่งหัวแข็ง อันนี้จะเป็นกั้งตั๊กแตนนะฮะ
แก้วกั้งแก้วก็ใหญ่กว่านี้
พอกั้งแก้วใหญ่กว่านี้นะฮะเดี๋ยวอันนี้คือเขากินกินดิบใช่ไหม
กินดิบก็ได้แช่น้ำปลาไปดอง
อ๋อ อ๋อทำดองแช่น้ำปลา คล้ายๆกับ ใส่เครื่องยำแบบนี้นะฮะ ส่วนอันนี้
ปูม้า
ส่วนอันนี้คือ
ทอดกระเทียม
อ่ากุ้งกั้งทอดกระเทียมนะฮะ โอ้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ธรรมดาร้อยหนึ่ง
ธรรมดาร้อยหนึ่ง
กั้งไข่ร้อยห้าสิบ
อ๋อมีกั้งไข่ต่างหากโอ้มีเยอะครับกั้งไข่
รู้แล้ววันเดอร์รู้อะไร
กั้งไข่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะนี่ครับร้อยห้าสิบบาทดูราคากันเลยครับ มีโชว์ไม่มีชาร์จนะที่นี่ครับ อืมอร่อยหกกับน้ำจิ้มนะครับแบบนี้ครับน้ำจิ้มseafood นะฮะน้ำยำนะ ยอดเลยครับ อืมอาหารทะเลคนละแบบนะครับกับทาง ฝั่งชุมพรฝั่งประจวบนะนี่ครับแบบนี้ฮะ ก็เดี๋ยวนี้คน กรุงเทพเขาก็มาหากินเยอะนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะคืออ่างศิลานะที่นี่ครับก็แค่ร้อยกว่ากิโลนะก็ถึงนะนี่เป็น บรรยากาศยามเย็นนะของ ตลาดseafood นะอ่างศิลานะครับ ด้านนี้จะเป็นปูม้านะครับโอ้มีปูม้าด้วยนะ ปูม้าเป็นๆนะครับ โลเท่าไหร่ครับ
อันไหนคะ
ตรงนี้
สี่ร้อยอันนี้สามแปด
อ๋อสามร้อยแปดสิบนะหนึ่งกิโลนะครับ
ไหมขายอยู่สี่ห้านะ
อ๋อปกติขายอยู่สี่ห้า
เออเพราะว่า
มันน่าจะหกตัวโลได้เนาะ
อืมเรานั้น
ประมาณนั้นเอาหกตัวโลนะ
ธรรมดาขายสี่ห้าเพราะมันเย็นแล้วเรือเข้ามาเย็น
อ๋อนี่เป็นของทะเลสดๆนะไม่ได้เลี้ยงนะเป็นของเรือ
เลี้ยงเลี้ยงเขาต้องใส่ออกนะ
อ๋อถ้าเลี้ยงต้องใส่ออกนะ
อืมเป็นอยู่เนี่ยเป็นงั้นเลยเนี่ยเนี่ยจม
อ๋อนี่เป็นเหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่ครับ
เนี่ยเนี่ยห้าตัวเนี่ยเนี่ยเป็นทุกตัวเนี่ย
นี่ คนอ่างศิลานี่ก็พี่ก็พูดอ่างศิลานี่นะ
ใช่คนที่นี่แหละ
คล้ายๆเออคนที่นี่แหละ <laughs> พูด
เนี่ยมันเป็นทุกตัวแหละ
อ๋อถ้าเป็นนี่คือมันจะมันจะปาก
เออมันเนี่ย
เงียบเงียบเงียบอยู่นะ
อืม
ไอ้น้ำที่ใส่คือน้ำทะเลนะ
ทะเล
น้ำทะเลนะครับ ก็เป็นการสำรวจตลาด อ่า seafood อ่างอ่างศิลาครั้งแรกของผมนะครับกับซุนิโจนะเดี๋ยวก็พาเดินชมไปอีกนะครับนี่ครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นก็จะเป็นพวกหอยนางรมเนี่ยจะเยอะนะแบบนี้นะ แล้วก็เดินมาอีกนะฮะ นี่พวกนี้ถ้าใครต้องการซื้ออาหารทะเลสดๆเขาจะมีลังโฟมขายให้เลยครับขนาดเล็กกลางใหญ่เอาแบบไหนเชิญนะครับแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาท แพ็คโฟมพร้อมน้ำแข็งฟรีนะฮะนี่ครับคือใครซื้อของสดที่นี่นะก็จะทำแบบนี้เลยนะ อ่าคือซื้อลังโฟมปุ๊บแพ็คเสร็จให้น้ำแข็งฟรีนะฮะแต่โฟมต้องซื้อนะกล่องโฟมนี่ราคานะครับ ที่ตั้งไว้นะ โอ้นี่เป็นกุ้งนะ ก็มาเจอกุ้งนะ ใหม่โคตรสดนะฮะนี่ครับ นี่ครับปูสดๆมาแล้วนะครับ ปูเป็นๆนะอ่างศิลาครับ ที่นี่มีราคาติดชัดเจนนะฮะก็ไม่ต้องมาถามกันยากว่าโลเท่าไหร่นะฮะ
ลงได้เยอะอยู่นะคะซื้อเท่าไหร่ก็ได้จ้ะ
อ่าโลนึงได้เยอะนะครับเพราะว่านี่มันไซส์จิ๋วนะเป็นปูยำนะแบบนี้นะฮะ
มีจิ๋ววันนี้หมดไปแล้ว
อ่ามีจิ๋วคนนี้อีกหมดไปแล้วนะครับ
อันนี้มันจะประมาณแปด
นี่ครับราคานี้ดีนะคือแบบไม่ต้องมานั่งถามกันอยู่ครับเขียนจะชัดเจนนะฮะ นะราคานะครับสามร้อยหนึ่งร้อยนี่ปลากระเบนนะฮะ
เป็นถาดก็มีเป็นโลมี เป็นร้อยหนึ่งค่ะ
เบนร้อยหนึ่ง
ปลากระพงสองตัวร้อยห้าสิบ
อืมมีปลากระพงสองตัวร้อยห้าสิบนะฮะ มีหมดถาดนี่ร้อยห้าสิบบาทอู้ ไม่แพงครับหอยหวานนะ
รวมแล้วให้เขาฟรีนู่นเลย
อืมราคาไม่แพงครับ หมดถาดสามร้อยโอ้โหเดินหลายตัวนะครับนี่ครับหมดถาดนี่สามร้อย อันนี้หมดถาดสองร้อยสิบอันนี้คือช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่เขาจะกลับบ้านกันแล้วนะฮะแต่ถ้าสดๆจริงต้องซื้อตอนเช้านะครับเป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมอาจจะออกมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้คือผมมาถึงเออผมมาจากอ่าประจวบชุมพรนะแล้วก็เพิ่งจะมาถึงช่วงเย็นนะก็เลยมาสำรวจได้อ่าสัก แป๊บหนึ่งนะฮะนี่ครับอันนี้คือ อ่ากระเบนนะฮะสามตัวร้อยโอ้ สุดยอดครับไปทอดนะฮะยำได้ครับ กุ้งนี่เยอะมากครับกุ้งนะฮะ นี่ครับ โอ้มีหมึกสายครับหมึกควายครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสิบสาม เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสิบสาม เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสิบสาม
หมดถาดร้อยเดียวครับเต็มเลยครับนี่ครับ ยอดครับ
นี่อันนี้ เปิดเปิดแค่นี้เดียว
ไม่นิ่ม สวยไม่นิ่มมันจะคัด คัดนิ่มๆ รอเสาร์วันเสาร์อ่ะ
ปูสดมากนะฮะที่นี่ครับ
จริงๆจะให้ให้ไปกับพี่โอ๋
เป็นๆเลยนะฮะ
เอาสี่ร้อยเลยจ้า
โอ้เจอหอยเชลล์นะฮะคุณมีร้านนี้ร้านแรกนะครับเป็นหอยเชลล์สดๆนะโลละร้อยแปดสิบบาทครับ หอยหวานครับร้อยยี่สิบ ตัวใหญ่หน่อยร้อยเจ็ดสิบนะฮะ อันนี้จะเป็นหอยหอยคลางนะ สามโลร้อยครับ หอย หอยแครงนะฮะร้อยห้าสิบบาทนะครับหอยแมงภู่สามโลร้อยนะฮะ นี่จะเป็นหอยแครงขนาดใหญ่นะฮะก็ ร้อยแปดสิบบาทนะฮะ